ปั้นจั่นหลานแท้ๆ อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์เผยอาการของน้าก่อนเสียชีวิต นับว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยครับกับการสูญเสียนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์ที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจในวัย หกสิบเอ็ด ปีสร้างความโศกเศร้าให้กับคนในวงการบันเทิงรวมทั้งนักแสดงหนุ่มอย่างปั้นจั่นปรมะอิ่มอโนไทยซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆล่าสุดนั้นได้เจอปั้นจั่นในงานบวงสรวงละครเรื่องหนึ่งเจ้าตัวนะครับก็ได้เผยความอาลัยถึงน้าอ้อยที่รักและผูกพันซึ่งเลี้ยงดูตนมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็กรวมทั้งยังยึดน้าอ้อยนั้นเป็นแบบอย่างในการแสดงด้วยและการทำงานในวงการบันเทิง นักข่าวนะครับได้ถามว่าน้าอ้อยกาญจนานั้นเป็นน้าแท้ๆของเรา ปั้นจั่นบอกว่าเป็นน้องสาวของคุณแม่ครับผมผมเกิดมาน้าอ้อยก็เลี้ยงผมมาด้วยวิ่งเล่นกับลูกสาวแกตอนเด็กๆตอนเด็กๆก็สนิทกันมากพ่อแม่ผมกับน้าอ้อยเป็นพี่น้องที่ตามๆกันมา ตอนเด็กๆก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันบ่อย อาทิตย์หนึ่งก็จะเจอกันครั้งหนึ่งเป็นปกติอยู่แล้ว พอโตมาก็เริ่มทำงานก็ไม่ค่อยได้เจอกัน ก็ห่างกันไปช่วงหนึ่งก็จะเจอลูกสาวน้าอ้อยบ่อย ระยะ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาก็ทราบว่าแกเริ่มมีอาการโรคหัวใจ ซึ่งจริงๆแล้วน้าอ้อยก็เป็นโรคหัวใจมานานแล้ว แล้วก็มีโรคอื่นแทรกซ้อนด้วย ล่าสุดนั้นก็เห็นว่าไปถ่ายรายการเสือสิงห์กระทิงแซบตอนนั้นก็ป่วยแล้วแต่ยังอยากทำงานอยู่ น้องๆก็ห้ามกันแล้วก็ไม่อยากให้แกทำงานแต่ตัวน้าเองเขาก็อยากทำงาน ก็วิ่งเข้าวิ่งออกโรงพยาบาลอยู่เป็นเดือน จนกระทั่งเมื่อวานประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วที่ลูกๆหลานๆญาติพี่น้องได้เข้าไปดูทุกวันความดันชีพจรก็ไม่คงที่เท่าไหร่ทางแพทย์ก็ให้ญาติมาพบ เมื่อวานเราได้อยู่กับเขาไหมในวินาทีสุดท้าย เมื่อวานแม่ผมโทรมาบอกตอนบ่ายสองว่าน้าอาการไม่ค่อยดีแล้วผมก็วิ่งไปพอถึงหน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎน้าก็เสียพอดี แม่ลูกสาวลูกชายตัวน้าโต้งสามีแกญาติญาติก็อยู่ด้วยกันครบ ตอนน้าป่วยเราได้ให้กำลังใจแกยังไงบ้าง ก็ได้คุยโทรศัพท์กับแกบ้าง แล้วตอนที่ได้เจอน้าอ้อยก็เข้า ไอ ซี ยู ไปแล้ว ตามความเข้าใจคือน้ารับรู้แต่ไม่มีแรงที่จะตอบโต้ ตอนที่คุยกันได้ก็ให้กำลังใจแกน้าโทรหาแม่ค่อนข้างบ่อยเขาก็บอกว่าเขาเจ็บเพราะมันมีโรคอื่นแทรกซ้อนด้วยกินก็ไม่ค่อยไหวกินอะไรก็ไม่ค่อยลง ทางแม่ก็พยายามให้กำลังใจว่ายังไงก็ต้องกินนะ ผมก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ไว้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับให้น้าอ้อยสวดมนต์เยอะๆรอบๆข้างเขาทุกคนก็ให้กำลังใจเขาแต่ว่ามันก็ค่อนข้างไปในทิศทางที่มันแย่แล้ว น้าอ้อยเขายังอยากทำงานอยู่ ปั้นจั่นนะครับบอกว่าน้าอ้อยยังอยากทำงานอยู่ครับคนเคยทำงานเคยเจอคนเยอะมีสังคมอยู่บ้านก็เบื่อหลังๆแกก็รับละครบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนก่อนหลายคนก็ไม่รู้ว่าแกมีปัญหาสุขภาพ ลูกสาวแกเป็นอย่างไรบ้าง เพลงก็กำลังใจดีครับตอนนี้ยังไม่มีเวลาเศร้าเขาก็ต้องเตรียมพิธีเตรียมงานต่างๆช่วงเวลานี้คือทุกคนก็ต้องช่วยกันให้ผ่านไปด้วยกัน ผมไม่เคยมีประสบการณ์แต่เราได้เห็นตอนแม่เสียตายายไป ช่วงงานเขาก็ไม่มีเวลาเศร้าพอหลังจากนั้นเขาถึงจะดาวก็ต้องดูแลกันไปครับเพราะเป็นบ้านที่ครอบครัวผมก็สนิทกันมากๆจริงๆผมกับเพลงโตมาด้วยกันเหมือนพี่น้องกัน ผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามต่อว่าน้าอ้อยนั้นไม่ได้จากไปอย่างกระทันหันเหมือนมีเวลาให้ทุกคนเตรียมใจไว้แล้ว ปั้นจั่นนะครับบอกว่าไม่เชิงกระทันหันสำหรับญาติๆลูกๆเองมันก็ค่อนข้างเร็วไปหน่อยนะเพิ่งหกสิบเอ็ดปีน่าจะอยู่ได้นานกว่านี้ครับ ที่โรงพยาบาลล่าสุดแกก็อยู่มาเกือบสามอาทิตย์ น้าอ้อยมีสั่งเสียอะไรไว้ไหม แม่ก็บอกว่าแกไม่ได้สั่งเสียอะไรไว้ สองคนนี้เขาสนิทกันมาก จะเป็นการให้กำลังใจกันมากกว่า น้าก็มีห่วงลูกๆน้องชายของน้องเพลงก็ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวทุกคนจะดูแลช่วยกัน เพลงเขาก็ต้องเข้มแข็งเพื่อพ่อเขาด้วยเพราะพ่อเขาค่อนข้างที่จะเสียใจมากๆในมุมของนักแสดงนะเราเป็นตัวอย่างอะไรให้กับเราบ้าง น้อยมากครับที่จะรู้ว่าผมเป็นหลานแกเพราะตั้งเด็กๆเลยตอนเล็กๆผมก็วิ่งตามน้ามากองถ่ายพอโตมาก็เข้าวงการน้าบอกเสมอว่าถ้าหลานไปด้วยตัวเองก็ทำ ผมก็ยึดหลักตรงนั้น เราไม่ได้มาด้วยการเป็นหลานของน้าอ้อย ผมก็ไม่ได้บอกใครว่าผมเป็นหลานของน้าอ้อย ถ้าไม่มีคนถามเพราะกลัวว่าเราจะไม่ดีพอ เดี๋ยวจะไปทำให้น้าเสียชื่อแต่ในขณะเดียวกันเองน้าก็เป็นแบบอย่างของการทำงานให้ผม น้ามีความรับผิดชอบต่อการทำงานสูงแฟนคลับน้าเยอะ ในช่วงเวลาที่น้ายังสาวๆเป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงมากเล่นละครก็มาเยอะดังมากๆส่วนหนึ่งของสปิริตวิญญาณการเป็นนักแสดงที่อยู่เบื้องหน้าผมก็ซึมซับมาจนเป็นส่วนหนึ่งของเรา ปั้นจั่นกล่าวทิ้งท้ายครับ นับว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยเลยทีเดียวครับกับการสูญเสียนักแสดงรุ่นใหญ่ อย่างอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์ครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของหลานแท้ๆอย่างปั้นจั่นปรมะอิมอโนไทยครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara เราก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ